แกงยังไงมะเขือก็ไม่คล้ำไม่ดำนะคะ แม้กระทั่งมะเขือเขาไม่โดนน้ำนะคะ เขาก็ยังจะมีความขาวๆแบบนี้จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ วันนี้การจะชวนเพื่อนๆทำแกงป่าหมูค่ะ แกงป่าอย่างไรให้เข้มข้นแล้วรสชาติจัดจ้านน่ากินนะคะ เหมือนนั่งกินที่ร้านขายอาหารป่าเลยค่ะ นี่เลย สำคัญที่สุดก็คือหมูค่ะ หมูที่การใช้วันนี้นะคะ จะเป็นหมูสันคอกับหมูสามชั้นค่ะ ให้เพื่อนเลือกเป็นหมูสันคอนะ เพราะอะไร เพราะการชอบส่วนตัว <laughs> ไม่ใช่ค่ะ คือตัวหมูสันคอค่ะ หมูเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็จะมีมันแทรกนะคะ เหมือดด้วยหมูสามชั้นแบบนี้ค่ะ โอ้โห อร่อยเด็ดค่ะ หมูสามชั้นไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ ยังไงก็อร่อย ประมาณ 3 ขีดนะคะ ที่การใช้วันนี้ค่ะ หั่นชิ้นไว้เนี่ยค่ะ พอดีสำหรับแกงนะคะ ก็จะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่บางนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผักนะคะที่จะใส่แกงป่าค่ะ วันนี้การเลือกที่จะใช้มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะแกงยังไงไม่ให้ดำนะคะ เดี๋ยวการบอกเทคนิคเคล็ดลับนิดนึงค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ หั่นมะเขือเปราะแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ แช่ไว้นานๆเลยนะคะ ของการแช่ไว้ประมาณชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือพวงค่ะ นี่นะคะ ปริมาณตามชอบ แล้วก็การแกงป่าจะขาดไม่ได้เลย ใส่ชะอมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรค่ะ ก็จะมีกระชายซอย ใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกนะคะ ชี้ฟ้า เขียวเหลืองแดง ตามความชอบจ้า พริกแกงเผ็ดเจ้มจ้น <laughs> แบบเข้มข้น <laughs> มากน้อยตามความชอบนะคะ ของการใส่ประมาณ 2 ช้อนนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 1 ขีดนะคะ แล้วก็มีกะปินะคะ แนมกะปิมาด้วยนิดนึง นี่เลยค่ะ ตามด้วยใบกระเพราค่ะ เพิ่มความร้อนแรงนะคะ ให้กับเมนูนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปแกงด้วยกันค่ะ แกงแบบมีความเจ้มจ้น <laughs> เข้มข้นค่ะ เหมือนนั่งกินอยู่ที่ร้านอาหารป่าเลยค่ะ ไปค่ะ กระทะตั้งเตานะคะ เติมน้ำค่ะ แกงป่าของการนะคะ จะไม่ใช้น้ำมันเลยค่ะ ถ้าตวงเป็นแก้วก็สักประมาณ 2 แก้วนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก รอน้ำเดือดค่ะ ค่ะ น้ำเดือดน้ำร้อนแล้วนะคะ ให้เพื่อนใส่พริกแกงค่ะ เอาพริกแกงลงไปละลายนะคะ พริกแกงการสีสวยจังค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ เพิ่มน้ำค่ะ จากนั้นให้เพื่อนใส่หมูลงไปเลยค่ะ เอาหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ เพื่อนสามารถเติมน้ำได้นะ นี่เลย เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ให้เป็นน้ำแกงเลยนะคะ เกลือนะคะ ปลายช้อนชาค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ แล้วให้เพื่อนชิมรสดูก่อนนะคะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ นิดเดียวพอค่ะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แกงป่าเขาจะไม่ให้หวานนะเนาะ ปรับแต่งรสชาตินะคะ ให้ได้ตามความชอบของเราเลยนะคะ การจะเคี่ยวหมูสักพักหนึ่งนะคะ ให้หมูเขามีความเปื่อยนุ่มเนาะ รสชาตินะคะ ของการจะออกเค็มๆอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผักน้ำผักเขาก็จะออกมาอีกนะคะ บอกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แค่การชิม ร้อนแรงมากเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ นี่การเคี่ยวหมูนะคะ จนรู้สึกว่าหมูมีความนุ่มๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ การก็จะใส่มะเขือเลยค่ะ หม้อใหญ่อีกแล้วค่ะ บอกเลย มะเขือเปราะ มะเขือพวงนะคะ ใส่ไว้ก่อน ชะอมเว้นไว้ก่อนเนาะ ชะอมเขาสุกง่ายไง นี่รีบกดมะเขือนะคะ ให้เขาจมน้ำ ความกรอบความนิ่มแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ จะชอบมะเขือสุกแบบนิ่มๆ หรือจะชอบแบบกรอบๆนะคะ จัดเลย ของการชอบกึ่งๆ <laughs> ไม่กรอบมากไม่นิ่มมากนะคะ เอาแค่พอสุก จากนั้นใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะ เครื่องกระชายค่ะ ใส่เลยค่ะ พริกนะคะ กดพริกไทยอ่อนนะคะ ให้จมน้ำเลย เพิ่มความหอมด้วยชะอมนะคะ น้ำน้อยเติมน้ำค่ะ เติมน้ำเพิ่มได้นะคะ อย่าให้ถึงกับแบบว่าน้ำมากเกินนะ ให้สมดุลกันนะ ให้เพื่อนสังเกตมะเขือนะ ถ้ามะเขือแช่น้ำไว้ถึงเขาแกงไว้เขาจะไม่ดำนะคะ นี่เลยค่ะ มะเขือเขาจะเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ชวนกินมาก อ้าว ผักทุกอย่างนะคะ เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ นี่เลยจ้า ปิดท้ายด้วยใบกระเพราค่ะ เพิ่มความร้อนแรงเข้าไปค่ะ นี่ มีเยอะใส่เยอะใส่เข้าไปเลยจ้า แกงป่านะ นี่ต้องเข้าป่านะคะ เป็นเมนูสุขภาพง่ายๆเลยค่ะ <laughs> โอ้ย ร้อนแรงมากมาย กลิ่นดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ มะเขือนะคะ เขาจะไม่มีความดำเลยนะคะเพื่อน อ้าว โอเคค่ะ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยจ้า ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ข้าวสวยร้อนๆมาค่ะ ปลาเค็มหมูทอดมานะคะ นี่เลยค่ะ จัดเลยค่ะ แกงป่าหมูนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะ เนี่ยค่ะ เทคนิคการแช่มะเขือให้ถึงๆนะคะ นี่ดูมะเขือของการนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ว่ามะเขือของการไม่ได้สุกมากนะคะ คือสุกแบบพอดีพอดีกึ่งกึ่งกึ่งกรอบกึ่งนิ่มนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเขาให้ดูนะคะ มะเขือก็จะขาวๆแบบนี้ค่ะ จะไม่ดำไม่คล้ำนะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะ ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงเลยนะคะ นี่แกงยังไงเขาก็ไม่คล้ำไม่ดำนะคะ แม้กระทั่งมะเขือเขาไม่โดนน้ำนะคะ เขาก็ยังจะมีความขาวๆแบบนี้จ้า นี่นะคะ แกงป่านะคะแซ่บร้อนแรงค่ะ อร่อยง่ายๆได้ที่บ้านไม่ต้องง้อร้านอาหารป่าอีกต่อไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ